เตรียมเมล็ดพันธุ์และดินละเอียดพร้อมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้เศษไม้เล็กๆ ขนาดเท่าไม้จิ้มผลไม้ กดลงไปในดินที่บรรจุอยู่ในถาด นำเมล็ดพันธุ์ผักหยอดลงในหลุมปลูกหลุมละ หนึ่งถึงสอง เม็ด กลบดินแล้วรดน้ำให้ชุ่ม เมื่อเมล็ดพันธุ์ผักเริ่มงอก หมั่นรดน้ำต้นกล้าทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในช่วงเช้าและเย็น จากนั้นจึงย้ายกล้าลงปลูกในกระถางหรือแปลงปลูก พรวนดินและรดน้ำทุกวัน และในช่วงการติดผลต้องระมัดระวังในการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ หลังย้ายแปลงปลูกแล้ว ให้ใส่ปุ๋ยและรดน้ำทันที ควรใส่ปุ๋ยทุกๆ สิบห้า วัน หลังจากผักเริ่มให้ผลผลิต สามารถเก็บผลผลิตไปบริโภคได้